สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ ตัวนี้เป็น power พันสองร้อย วัตต์นะครับ พันสองร้อย วัตต์ กล่อง สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ สภาพดีเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะ สเปคนี้ก็เอาไว้ขับพวกกลางแหลม สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ ข้างละสองดอกสบายๆ หรือถ้าใช้ขับเบสก็เป็น สิบห้า นิ้วสเปคทั่วไปนะครับ ข้างละสองนะครับ แจ่มๆนะ สิบแปดร้อยสี่ก็พอขับได้นะครับ ข้างล่างหนึ่งกำลังดีนะครับ ข้างละสองนี่ก็แค่คำว่าแบกนะครับ ข้างละหนึ่งดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติจะเอาไปขับ สิบแปด ตัวนี้ก็ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง สภาพดีแบบนี้เลยนะครับ ภายหลังก็มีครบ ไอ้ด้านหลัง ด้านหลังก็มีครบ แจ็คสัญญาณ แจ็คโฟน แจ็ค อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สเปคคอน ที่ต่อสายแบบหมุน มีครบหมดนะฮะ ใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็ทักกันมาได้ที่แฟนเพจนะครับ แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ ในเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ ก็จะมีสินค้าอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะครับ ไปกดดูได้นะครับ อยู่ในหน้าเพจเลยตอนที่เทสนี้นะครับ ก็ต่ออยู่กับเบส สิบแปด นิ้ว สองใบนะครับ ก็บนใบหนึ่ง ล่างใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเสียงกลาง หก นิ้วนะครับ พ่วงต่อพ่วงหมดเลยนะครับ ถ้าใช้งานจริงก็แนะนำเป็นแยกนะครับ แยกคอร์ส แยก power กันไปนะครับ อันนี้เทสถ่ายคลิปเฉยๆนะ ก็ต่อรวมไปเลยนะครับโอเค ตามนี้ใครสนใจก็ทักกันมาครับที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ